แบบ ได้แรงออกกินว่าตัวนู้นไหมโอ้ย สักทีนะ <laughs> ลูกเกลือออรอแต่คนไม่ออรอนะ <laughs> ออดิบหรือว่าบอนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนปากคันนะจ๊ะ <laughs> เตรียมพบกัน พวกเขา <laughs> กินอาหารอายุยาวอายุจะสั้นแต่ถ้ากินอาหารอายุสั้นแบบเนี้ยอายุจะยาวกินอยู่ยืนอายุยืนแน่นอนพี่น้องสิ่งที่ผมย้ำตลอดคือกินอาหารตามธรรมชาติตามพื้นถิ่นที่มีตามปู่ย่าตายายเคยบ้านเราเนี้ยเคย ADP ทำมาแบบพรีเมียมสุดๆเนี้ยเคยนี่คือมันทำอะไรได้หลายอย่างมากจนคือว่าคนบ้านเราเนี้ยโดยเฉพาะคนใต้บ้านเราคือมันจะคาดไม่ได้ <coughs> นายกตัวอย่างง่ายๆเคยเจียนบ้านเราเนี้ย น้ำจุบ <coughs> แล้วก็น้ำปลาหวานอะไรคือมันทำได้หลายอย่างใส่แกงผัดเป็ดโน่นนั่นนี่แล้วแต่ทุกอย่างผมย้ำต้องทำเองนะไม่งั้นคือคุณจะไม่เข้าใจถึงแก่นแท้นะจะไม่รู้ซึ่งถึงสัจธรรมนะลองเลยดีว่าอย่าเร่งเร่เถื่อน คนตอกนี่ตอนเคยเจียนนี่พันนี้เลย คือแบบว่า ข้าวเบาๆนะให้ดีข้าวร้อนๆตอนนี้แม่เอ้ย ข้าวร้อนๆนะสินะ ฟินเลยตอนว่าเป็น ใจดีปีออน นี่ เคยถอดเคยเจียวมันเรานี่ใส่หยดอมตอนว่า น้ำชุบ สักนิดนะ น้ำชุบนี่คือ ราดปนีว่าตอนว่า พันนี้ นะ แบบ ได้แรงออกกินว่าตอนนู้นไหมโอ้ย นี่นะตอนว่าอยู่วันเนี้ย ย้ำว่าของ ADP ไม่มีผงชูรสไม่มีแป้งหวานไม่มีน้ำตาลขาวตนกินได้อย่างคือว่าบายใจไม่ต้องขัวใจไม่ต้องเป็นกังวลพวกที่เป็นความดันไขมันเบาหวานไตเสื่อมไตวายแล้วเนี่ยคือต้องระวังตัวโน้มไหมร้อยตัวโน้นนี่ สักทีนะ <laughs> ลูกเกลือออรอแต่คนไม่ออรอนะ <laughs> อร่อยเป็น ออดิบอันนี้ต่างเล็กสักนิดตัวโน้ ออดิบรู้จักไหม บางทีเขาเรียกโจรแต่บางชาติออดิบไอ้นี่ออรอสักนิดเพราะว่ามันต่างเล็กตัวโน้ตอนใหญ่ไม่รู้ไก่ต้อนปอนออดิบนี่คือตอนรู้ไหมว่ามันเข้ากันมากเลยจุ่มน้ำชุบนี่ฉันจำได้ตอนฉันเด็กๆเนี่ย คำเตือน ออดิบหรือว่าบอนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนปากคันนะจ๊ะ <laughs> หรอยตัวนู้น เนี่ย อยู่แบบเนี้ย แรกเดียวผมบอกเลยว่ากินอาหารอายุยาวอายุจะสั้น กินอาหารอายุสั้นอายุจะยาว คนป่วยกับอาหารและพฤติกรรมการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นยาหรือการแพทย์ปัจจุบันไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่ทางรอดแล้วนะ ทางรอดคือเปลี่ยนอาหารเป็นยา และ ADP เนี่ยเราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจเรื่องนี้มาเป็น 10 ปีแล้ว เคยฉันนี่คือฉันตั้งใจทำมาอย่างแรงเลยนะ เพราะว่าอยากให้เติ้นหรอยได้และสุขภาพดีด้วย เติ้นเข้าใจไหม นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคอยติดตามเคย ADP อีออกมาหน้าตารสชาติหรอยแบบไหน <coughs> นะ บอกเลยไม่มีผงชูรส ไม่มีน้ำตาลทรายขาว ออร์แกนิก เคยพรีเมียมที่สุดเจ้าแรกในประเทศไทย เตรียมพบกัน โอ้โห หอม